สรรเสริญขอบคุณพระองค์นะครับ วิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นบทสุดท้าย เราก็ใช้เวลากันหลายเดือนนะครับในการแสวงหาหนังสือวิวรณ์ หนังสือวิวรณ์นะครับก็เป็นหนังสือเล่มสุดท้ายในพระคัมภีร์ก็ได้จบลง ในบทนี้เราเห็นว่ามีพระพรนานาประการแก่ผู้เชื่อนะครับ ตั้งแต่ในข้อที่หนึ่งแล้วที่มีแม่น้ำแห่งชีวิต แม่น้ำแห่งชีวิตก็เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตนิรันดร์ เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ในวันข้างหน้านะครับ ชีวิตในโลกของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับหญิงสมาเรียที่อยู่ในโลกและยังคงมีความหิวกระหาย หญิงสมาเรียที่ออกไปตักน้ำในเวลาเที่ยง พระเยซูเจอเขาก็บอกว่าท่านดื่มน้ำนี้แล้วก็ยังจะกระหายอีก แต่น้ำที่เราจะให้นั้นเป็นน้ำธำรงชีวิตที่จะพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์เป็นบ่อน้ำพุอยู่ภายในนะครับ ก็เล็งถึงความสมบูรณ์แห่งชีวิตไม่มีความขาดแคลนใดๆเราอยู่ในพระเจ้าเนี่ยถ้าเรามาถึงแม่น้ำแห่งชีวิตนี้แล้วนะครับ เราก็ มีความอุดมสมบูรณ์ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยพระวิญญาณที่อยู่ภายในเราทั้งหลาย ที่จะเติมเต็มให้ความอิ่มหนำแก่เราทั้งหลายนะครับ จนถึงวันข้างหน้าเราเข้าอาณาจักร แม่น้ำนี้ก็ไหลมาจากพระที่นั่ง พระที่นั่งก็เป็นแหล่งกำเนิดแห่งชีวิต ทีนี้สองฟากของแม่น้ำก็มีต้นไม้แห่งชีวิตถ้าเราย้อนกลับไปในหนังสือวิวรณ์บทที่สองข้อที่เจ็ด ผู้ใดมีชัยชนะเราจะให้ผู้นั้นกินผลไม้จากต้นไม้แห่งชีวิต แล้วก็ในหนังสือเยเนซิสก็มีต้นไม้ที่อยู่ในสวนด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ามนุษย์ทำผิดทำบาปก็ถูกห้ามและก็ไม่มีสิทธิ์ในการกินผลจากต้นไม้แห่งชีวิต แต่ว่าในบทนี้ก็ให้ผู้ที่ได้รับความรอดเนี่ยมีสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำกลับมาสู่พระพร นำกลับมาสู่ที่ที่เขาเคยถูกขับออก ถูกไล่ออก อาดัมเนี่ยถูกปิดกั้นนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุอาดัมคนที่สองก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ยได้นำพระพร ได้นำการอวยพระพรกลับคืนมานะครับ ผลไม้เนี่ยก็บังเกิดผลทุกๆเดือนนะครับ พระคัมภีร์บางเล่มแปลว่า สิบสอง ชนิด แต่ว่าน่าจะแปลว่าออกผล สิบสอง รุ่นมากกว่านะครับปีหนึ่งก็ออก สิบสอง ครั้ง แล้วก็ใบของมันก็รักษาพวกนานาประเทศ จริงๆแล้วในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะมีความเจ็บป่วย ความป่วยไข้อย่างหนึ่งอย่างใดแล้ว ผลไม้จากต้นไม้แห่งชีวิตนี้นะน่าจะเป็นที่เสริมสุขภาพมากกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็นการรักษาโรค ต่อมาก็ไม่มีการแช่งสาปใดๆอีกต่อไปนะครับ ไม่มีการแช่งสาปอีกต่อไปเลยนะครับ มีแต่การอวยพระพรพระที่นั่งของพระเมสสโปดกของพระเจ้าก็อยู่ตรงนั้น และผู้ทาสของพระองค์จะปรนนิบัติ พระคัมภีร์ฉบับอื่นก็แปลว่านมัสการนะครับ นมัสการกับปรนนิบัติก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เขาจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ สิ่งที่ต้องห้ามตั้งแต่ในสมัยของโมเสสก็คือมนุษย์ไม่สามารถแลดูพระพักตร์ของพระเจ้าได้นะครับ แต่ว่าสิ่งนี้จะไม่ถูกห้ามอีกต่อไปเมื่ออยู่ในอาณาจักร ในพระคัมภีร์ก็ได้บอกแก่เรานะครับ ผู้ใดมีใจบริสุทธิ์เขาก็จะได้เห็นพระเจ้าเห็นไหมครับว่าต้องเริ่มต้นที่จะชำระจิตใจของตัวเอง ตั้งแต่อยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่จะวันข้างหน้าเราก็จะได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ เราจะกลายมาเป็นคนวงในคือคนที่ได้รับพระพรนะครับ แล้วก็มีพระนามของพระองค์อยู่ที่หน้าผากของเขานะครับปุโรหิตเมื่อก่อนจะเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับ มหาปุโรหิตก็ต้องมีเครื่องแต่งกาย และก็ที่หน้าผากของเขาก็จะมีข้อความที่ว่าบริสุทธิ์ถวายแด่พระเจ้านะครับ แต่ว่าคริสเตียนในวันนั้นนะเขาจะมีชื่อประทับของพระองค์ไว้ที่หน้าผากของเขานะครับ แตกต่างจากคนในโลกที่มีรอยประทับของสัตว์ร้าย ซึ่งก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ไม่มีกลางคืนอีกต่อไป ไม่ต้องการแสงตะเกียงแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เพราะว่าพระเจ้าก็เป็นแสงสว่างให้แก่เขานะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นแสงสว่างในพระองค์ความมืดไม่มีเลย และพระองค์ก็จะให้เราครอบครองนะครับ ไม่ปรากฏว่าจะครอบครองผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ แต่ว่าก็คือเหมือนกับว่ามีส่วนในฐานะที่จะร่วมปกครองกับพระองค์ คำของพระองค์ก็เป็นคำซื่อตรง เป็นคำสุจริตและสัตย์จริง ในข้อที่หกเนี่ยเป็นการสรุปหนังสือวิวรณ์ทั้งเล่มว่าที่ เราได้อ่านไปเนี่ยเป็นคำจริงตลอดทั้งเล่มทุกบททุกตอนทุกๆข้อนะครับ และก็พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ดลใจ พระเจ้าของพวกผู้พยากรณ์เนี่ยเป็นผู้ดลใจและก็ใช้ทูตของพระองค์ไป และเหตุการณ์ทั้งปวงเนี่ยไม่นานจะอุบัติขึ้น พระองค์ได้พูดหลายครั้งในหนังสือวิวรณ์นะว่าจะไม่เนิ่นช้าจะอุบัติขึ้นในไม่ช้า เปรียบเสมือนกับคำเตือนนะครับว่าทุกช่วงอายุของคริสเตียนเราเนี่ยเราต้องเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์นี้ เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีใครรู้โมงยามที่พระองค์จะเสด็จกลับมานะครับ เราทุกช่วงอายุเด็กก็ต้องเตรียมตัวผู้ใหญ่ก็ต้องเตรียมตัว เราจะไม่ไปเตรียมตัวเมื่อแก่ชราแล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เรายังมีพระคัมภีร์บอกว่าทุกวันที่ยังเรียกได้ว่าวันนี้ ทุกวันที่ยังมีโอกาสข้อที่เจ็ดก็บอกว่าเราจะมาโดยเร็วพลันผู้ที่ถือรักษา คำว่าถือรักษาก็คือเชื่อฟังและปฏิบัติตาม เชื่อฟังปฏิบัติตามคำพยากรณ์ก็เป็นสุข ความสุขเจ็ดประการในหนังสือวิวรณ์ ผู้ที่ฟังผู้ที่อ่านผู้ที่ถือรักษานะครับ ผู้ที่รักษาเสื้อผ้าของตน ผู้ที่ชำระถ้าทำตามก็จะได้รับพระพรนะครับ เมื่อโยฮันได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นเขาก็เหมือนกับว่าตะลึง ในที่นี้เขาสำแดงออกมาในการน้อมตัวลงกราบแทบเท้าทูตสวรรค์นะครับซึ่งเขาก็เคยถูกห้ามในบทที่สิบเก้าข้อที่สิบมาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็ถูกห้ามในลักษณะนี้ในลักษณะเดียวกันข้อที่เก้าบอกว่าอย่าไหว้เลยข้าพเจ้าเป็นเพื่อนทาสด้วยกันจงนมัสการพระเจ้าเถิดโยฮันเนี่ยทำผิดซ้ำถึงสองครั้งนะครับทั้งที่เขาถูกห้ามแล้วในบทที่สิบเก้าแต่ว่าบทที่ยี่สิบสองเขาก็ทำผิดอีกซึ่งไม่สมควรที่มนุษย์จะนมัสการสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นผู้มีบรรดาศักดิ์หรือว่าทูตสวรรค์นะครับแต่ว่าเขาก็ผิดเราเห็นว่าระดับโยฮันเองก็ยังผิดพลาดเราซึ่งเป็นมนุษย์ปกตินะครับเราก็ต้องระวังรักษาตัวที่จะไม่ทำผิดที่จะไม่ผิดพลาดในเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็การประทับตรานะครับท่านบอกว่าอย่าประทับตราก็คือหมายความว่าต้องการให้เผยแพร่ออกไปต่างจากในยุคสมัยของดานีเอลดานีเอลเนี่ยเมื่อบันทึกก็ถูกสั่งให้ปิดผนึกหรือว่าไม่ให้เผยแพร่ออกไปเพราะว่าไม่ใช่ข่าวสารสำหรับยุคสมัยของเขาแต่ว่าเป็นสำหรับคนชั่วอายุต่อไปนะครับแต่ว่าในหนังสือวิวรณ์เนี่ยสิ่งที่พระองค์บอกแก่โยฮันเนี่ยก็คือเป็นยุคสมัยของโยฮันเองและยุคสมัยของคนต่อๆมาเพราะอะไรครับเพราะว่าในนี้บอกว่าเพราะว่าเวลานั้นใกล้จะถึงแล้ว ไม่ต้องเก็บไม่ต้องซ่อนไม่ต้องปิดผนึกไม่ต้องประทับตรานะครับเปิดไว้เพื่อใครก็สามารถที่จะอ่านได้สามารถที่จะได้รับการเปิดเผยนะครับคนอาธรรมก็ให้ประพฤติอาธรรมต่อไปคนมนทินก็ให้มนทินต่อไปนะครับพระองค์เนี่ยก็ให้โอกาสทุกคนในการตัดสินใจนะครับการตัดสินใจในวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับการเลือกอนาคตถ้าเราตัดสินใจถูกอนาคตก็จะเป็นอนาคตที่ดีถ้าเขาตัดสินใจที่จะอยู่กับการอาธรรมอยู่กับความมนทินอนาคตเบื้องหน้าเขาก็ย่ำแย่อยู่ในการพิพากษานะครับเช่นเดียวกันวันนี้อนาคตก็อยู่ในการตัดสินใจถ้าเราเลือกพระองค์ในปัจจุบันเนี่ยอนาคตของเราก็จะรุ่งโรจน์พระองค์ก็จะไม่เตือนอีกต่อไปแล้วนะครับในบทที่ยี่สิบสองข้อสิบเอ็ดเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพระองค์ก็ปล่อยเหมือนกับว่าต่างคนต่างได้เลือกทางของตัวเองแล้วไม่สามารถถอนคืนได้แล้วเหมือนกับในหนังสือดานีเอลบทที่สิบสองข้อที่สิบก็คือเหมือนกับว่าทุกคนมีเงินเนี่ยก็เอาไปฝากไว้กับธนาคารที่ตัวเองเชื่อถือเมื่อถึงเวลาเนี่ยฝากถูกฝากผิดก็ไม่สามารถถอนคืนได้แล้วทุกคนต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำไปจงดูเถิดเราจะมาเราจะมาก็คือพระเยซูนะครับเป็นคนตรัสเองบำเหน็จก็อยู่กับเราบำเหน็จที่พระองค์จัดเตรียมไว้จะให้แก่ทุกคนตามการประพฤติเราดำเนินชีวิตอย่างไรบนโลกนี้นะครับบนโลกที่ไม่ได้ยาวนานนะครับเราก็จะได้รับบำเหน็จหรือว่าเราจะขาดบำเหน็จก็อยู่ที่เรานะครับ เราเป็นอัลฟาและโอเมกาอันนี้เหมือนกับในหนังสือวิวรณ์บทที่หนึ่งเลยบทเริ่มต้นนะเราเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายบทที่ยี่สิบสองก็พูดเช่นเดิมอีกเราเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายนะครับพระองค์เป็นผู้สร้าง พระองค์ก็แยกออกจากสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างคนที่ชำระเครื่องนุ่งห่มก็จะเป็นสุขเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับก็หมายถึงการประพฤติในวิวรณ์เนี่ยมีอยู่สองข้อที่พูดถึงเรื่องการชำระเครื่องนุ่งห่มครั้งแรกพูดในวิวรณ์บทที่เจ็ดข้อที่สิบสี่ผู้ที่ชำระเสื้อผ้าของตนโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์อันนั้นหมายถึงว่าแรกเชื่อเรายอมรับเราเข้ามาหาพระเจ้าผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์อันนั้นทำครั้งเดียวเพียงพอนะครับแต่ว่าการชำระเครื่องนุ่งห่มเนี่ยต้องทำอย่างเสมออย่างต่อเนื่องเปรียบเทียบกับการล้างเท้าในพระคัมภีร์เนี่ยการอาบน้ำเนี่ยหมายถึงการชำระด้วยพระโลหิตมีความเชื่อและบัพติศมาแต่การล้างเท้าก็เป็นการสารภาพบาปอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อรักษาเสื้อผ้าของตนให้บริสุทธิ์สะอาดและก็เพื่อจะมีสิทธิ์มาถึงต้นไม้แห่งชีวิตและเข้าเมืองนั้นทางประตูนะครับภายนอกก็จะมีสุนัขคำว่าสุนัขเนี่ยถ้าจะให้เข้าใจง่ายก็คือคนชั่วนะครับคนชั่วหรือว่าพวกทำเล่ห์กระเทผิดประเวณีฆ่ามนุษย์บูชารูปเคารพรักการมุสาเห็นไหมครับว่าความบาปสุดท้ายที่พูดถึงก็คือการมุสาหรือว่าการหลอกลวงนะครับการหลอกลวงการมุสาเนี่ยพูดในบทที่ยี่สิบเอ็ดถึงสองครั้งนะครับเป็นบาปสุดท้ายที่พระเจ้าจะทำลายนะครับการหลอกลวงเนี่ยเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ของมารนะครับมันก็หลอกลวงมนุษย์ตั้งแต่เดิมตั้งแต่อดีตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับมันก็หลอกลวงนะครับหลอกให้คนเนี่ยเชื่อมันให้คนคิดไปเองให้มาในรูปแบบต่างๆให้คนหันออกจากทางของพระเจ้านะครับ เห็นไหมครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาได้ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองเขาอยู่ภายนอกก็เพราะการตัดสินใจของเขาเองด้วยสติสัมปชัญญะของเขาเองนะครับไม่ใช่ใครไปบังคับพระองค์มีพระคุณแต่ว่าการตัดสินใจก็อยู่ที่ตัวของเขาเองนะครับพระเยซูก็ได้ใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์ไปคือใช้ด้วยสิทธิอำนาจให้เป็นพยานสำแดงเหตุการณ์เหล่านี้นะครับพระองค์ก็บอกว่าเราเป็นรากเหง้าเป็นเชื้อสายแล้วก็เป็นดาวประจำรุ่ง ดาวประจำรุ่งนะครับก็หมายถึงการเริ่มต้นของวันใหม่อันสุขใสนะครับบัดนี้เนี่ยกลางคืนกำลังจะผ่านพ้นไป กลางคืนก็หมายถึงความทุกข์ที่กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นวันเวลาของกลางวันและก็จะไม่มีกลางคืนอีกต่อไปพระวิญญาณนะครับและเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวก็คือคริสตจักรบอกว่าเชิญมาเถิดคำว่าเชิญมาเถิดก็คือให้ยอมรับพระเมตตาเหลือล้นที่พระเจ้าหยิบยื่นให้เชิญมาเถิดผู้ที่กระหายหรือว่าทุกคนที่กระหายให้เข้ามานะครับดื่มน้ำจากแม่น้ำแห่งชีวิตผลไม้จากต้นไม้แห่งชีวิตไม่ต้องเสียค่าอันใดก่อนอื่นเนี่ยครับเราต้องรู้สึกกระหายก่อนนะครับชีวิตคริสเตียนวันนี้เช่นเดียวกันเราต้องกระหายหาพระองค์ก่อนเพื่อที่จะเข้ามาหาพระองค์ ข้อที่สิบแปด สิบเก้าก็เป็นคำเตือนอีกครั้งหนึ่งบอกว่าผู้ใดจะเพิ่มข้อความเหล่านี้นะครับการเพิ่มข้อความเนี่ยเหมือนกับการทำให้คำของมนุษย์เนี่ยมีค่าเท่ากับพระคำของพระเจ้านะครับวันนี้หลายๆคณะองค์กรเนี่ยก็ยกคำสอนของมนุษย์ขึ้นมาเทียบเท่ากับพระคำของพระเจ้านะครับ การทำเช่นนี้เหมือนกับการเพิ่มข้อความ ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับพระเจ้าก็ทรงเพิ่มภัยทรมานแก่ผู้นั้น หรือว่าในทางกลับกันเขาจะลดข้อความจะตัดข้อความหรือว่าเลือกเพื่อที่จะเชื่อบางส่วนเชื่อในส่วนที่ตัวเองชอบปฏิเสธในส่วนที่ไม่ชอบก็ไม่ได้นะครับในที่นี้พระเจ้าบอกว่าจะชักส่วนหรือว่าจะเอาพระพรนั้นออกไปพระพรที่ที่อยู่ที่ต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยจะเอาออกไปเห็นไหมครับว่าวันนี้เราต้องเอาใจใส่กับพระคำของพระองค์ไม่เพิ่มเติมไม่ลดทอนเห็นไหมครับว่าการไม่เอาใจใส่ในพระคำของพระองค์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะเราต้องรู้พระคำของพระองค์ว่าพระคำตอนนี้เนี่ยมีคนเพิ่มเข้าไปนะตรงนี้มีคนลดทอนลงมานะเพราะนั้นในส่วนของเราเราก็ต้อง เอาใจใส่ในการอ่านพระคำของพระองค์ข้อความเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนกับการดักทางเอาไว้ก่อนนะครับว่าต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยก็จะมีผู้ที่เพิ่มและผู้ที่ตัดพระคำหรือว่าผู้ที่เปลี่ยนแปลงนะครับตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อการแปลพระคัมภีร์เนี่ยเขาจะให้ผู้แปลเนี่ยสาบานไว้ว่าจะไม่เพิ่มหรือไม่ตัดถ้าเพิ่มหรือจะตัดเนี่ยให้ผู้นั้นถูกแช่งสาปแล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่บอกว่าเราจะมาโดยเร็วพลัน บทนี้เนี่ยพูดถึงสามครั้งนะครับเราจะมาโดยเร็วพลัน ก็มีการตอบสนองบอกว่าอาเมนพระเยซูเจ้าเชิญเสด็จมาเถิด วันนี้เราก็สามารถพูดอาเมนกับถ้อยคำเหล่านี้ได้หรือไม่ว่า อาเมนเชิญพระองค์เสด็จกลับมาเถิดหรือว่าเราจะ ไม่พร้อมหรือว่าเราไม่ได้อยู่ในการตระเตรียมตัวถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่สามารถพูดถ้อยคำนี้ได้ข้อสุดท้ายนะครับขอให้พระคุณของพระเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดคริสเตียนทุกคนก็ต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้านะครับเพื่อที่จะอยู่ในการปกป้องปกปักรักษานะครับหลายคนเดินกับพระเจ้าแต่ว่าก็ไปไม่สุดทางถึงเวลาแล้วก็ล้มเลิกเสียกลางคันเราก็ต้องการพระคุณของพระเจ้าที่จะนำพาเราจนถึงปลายทางนะครับเราเห็นว่ามีรางวัลอันยอดเยี่ยมคอยท่าทุกคนไม่มีหนังสือเล่มใดที่เปิดเผยรายละเอียดของการพิพากษาและก็พระพรของพระเจ้าเท่ากับหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เราจะมองข้ามพระคำเล่มนี้โดยที่ไม่สนใจไม่อ่านไม่ศึกษาไม่ใคร่ครวญนะครับการหยั่งลึกในสัจธรรมในความจริงของหนังสือเล่มนี้เนี่ยทำให้เราได้รับพระพรนะครับการไม่เอาใจใส่ทำให้เราขาดแคลนความหวังอยู่ในโลกนี้โดยปราศจากความหวังไม่ได้เห็นพระพรที่รอเราอยู่เบื้องหน้านะครับแล้วก็คนที่ชื่นชม คนที่เข้าใจในพระสัญญาของพระเจ้านะครับ ก็จะร่วมเอเมนกับโยฮันนะครับ บอกว่าอาเมน พระเยซูเจ้าเชิญเสด็จมาเถิด เราก็จบหนังสือวิวรณ์ ยี่สิบสอง บทสรรเสริญขอบคุณพระองค์ครับ